สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวรกอเก่าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่ตลาดกลางดง สวนหินขาวนะครับ ไปดูน้องกัปตันใบ้หวย ถือมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้ว่ากันใบมาแล้วนะครับคุณตาเพิ่นตีเป็นเลขสามตัวหางเดียว งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นที่ใบได้จังใดกันคุณตาเพิ่นตีได้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพิ่นที่ใบได้จังใดตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
บอกว่า เก้าศูนย์เจ็ดนี่
พอตีเป็นเก้าศูนย์เจ็ดหนูตีเป็นเก้าศูนย์แปดแล้ว
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดลดแล้วเนาะ
เด็กน้อยน้ำมือมันก็บ่เหยียดคือเฮาเนาะ
มันก็เหยียดได้บ่ครับคือเฮาเนาะ งอแงๆไปตัวเนาะ
พอแล้วตีเป็นเก้าศูนย์เจ็ด
เขาไปบอกยาไปดูคำนวณกับ
เอา น้องชื่อว่าอะไรกับ น้องกัปตันเนาะ
กัปตัน
มีแต่ชื่อว่าคอปเตอร์
มันเฮ็ดอยู่วานนี่แล้วแต่มัน
อ๋อ
เพิ่นบอกว่ามันเป็นเด็กน้อยขวบเดียวเนาะส่งภาษา
ชมภาษาไป คุณตาเพิ่นตีได้ก็คือเก้าเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปด
มันจะไปแกงที่เห็ดฟอน
เฮ็ดนี่ยัง
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดเนาะ
ท่านเห็นมันเฮ็ดอยู่ที่เกีย
เออ
เฮ็ดอยู่วานนี้มือเก่า
ตามภาษาเด็กน้อยอยู่กับส่วนมากกับโชคดีน้ำเด็กน้อยละ ได้น้ำเด็กน้อยเด็กน้อยตัวเปลี่ยนมาก็คือผู้ใหญ่เนาะ
แม่นโยเด็กน้อยตัวบ่เป็นเนาะ
ผู้ใหญ่ย่างไก่กันซื้อกับตัวเนาะ
เออ
ก็ผัวกับเมียยังตัวกันผู้ใหญ่
เคยเคยบอกเคยใบให้อยู่เนาะครับนี่
ไปมันตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันถือแค่ทุกงวด
โอ้ โอ้เป็น
เห็ดต้นหัวกะทิเดี๋ยวลงไปเห็นเห็ด มึงนะพี่น้องเอ้ย รับมาเนี่ยมาเป็นตะกร้าตะกร้า
น้องกัปตัน
น้องกัปตันเพิ่น บอกเลข
สี่แง่สี่ยังไปเลยคุณ
กันยังฮกจากว่าไผเป็นน้องกัปตันคือคนนี้แหละครับเนี่ย เนี่ย คนนี้น้องกัปตัน รอบก่อน งวดก่อนเพิ่นเฮงน้ำถามเพิ่นบ่บอกนะครับ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาบอกบอก ศูนย์สาม ศูนย์สาม
ผู้นี้ตัวนี้
เพิ่นชี้ขึ้นบ่เพิ่นชี้เส้นตัวเลขบ่นั่นน่ะ
เออแก่ น้องกัปตัน
แยกกับเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ตีเป็นเลขไปเบิด
<laughs> ตีเดี๋ยวไปใช้เป็นเลข
อ๋อ
นี่แหละคือน้องกัปตันนะครับ งวดที่ผ่านมาผมเห็นน้ำเพิ่นไทยแต่ว่าบ่ได้ตัวเลขน้ำเพิ่น
อืม
งวดนี้คุณตาเพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่าน้องเพิ่นแสดงสัญลักษณ์โดยการออกมือนะครับ ออกที่แรกเก้านิ้วนะครับ ออกมือมาเทื่อที่สองนี่กำกำปั้นก็หมายถึงเลขศูนย์นะครับ
อืม
ออกครั้งที่สามนี่ข้างหนึ่งห้านิ้วข้างหนึ่งสามนิ้วก็เป็น เก้า ศูนย์แปดแต่ว่าคุณตาเพิ่นเพิ่นว่าเป็นเก้าศูนย์เจ็ด เอาเอาทั้งเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดนะครับ เพราะว่าคุณตาเพิ่นเพิ่นก็มีลัทธิจำได้
อืม
กับน้องกัปตันเพิ่นนะครับ น้องกัปตันเพิ่นว่าจังใดเพิ่นก็ อยู่นำก็ว่าง่ายๆเถอะนะครับ เพิ่นก็โชคดีมาน้ำกันกับหลานเพิ่นหลายงวดแล้ว ก็ได้ต้องเสียเพิ่นนำนะครับ เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ เก้าศูนย์แปด นะครับ
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดนะครับ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวแอดมินอีกขึ้นหน้าจอให้พร้อมนะครับ
อืม
นี่คือน้องกัปตันนะครับ
อายุจักเดือนแล้วครับนี่
ปีหนึ่งจ้ะ
ปีหนึ่ง ครับ สิบสองเดือนครับ น้องกัปตัน
เดี๋ยวจะมาฟังข่าวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ใกล้ๆมือหวยออกจะค่อยมาฟังข่าวอยู่ว่าน้องเพิ่นสิมีปฏิกิริยาหยังอีกว่าเพิ่นสิบอกอีกบ่นะครับ
อืม
แต่เพิ่นบ่บอกก็ถือว่าเป็นตัวนี้ไปเลยคันเพิ่นบอกก็จะมาผสมลงกันละบัดที่นี่นะครับ
อืม
เอาขอให้พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกับทางช่องของเขาจงอยู่ดีมีแฮงโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดนะครับเนาะ
ครับ เก้าศูนย์เจ็ด กับ เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดนะครับ
ครับ
ที่น้องกัปตันให้นะครับ ที่บอกเป็นใบแล้วก็คุณตาเพิ่นก็เลยที่เป็น เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดนะครับ ก็เคยบอกเคยถือนะครับเคยได้นะครับ ก็ฟังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่าน คงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ ครับที่ในก็ โอ้มองมาแล้ว <laughs> ไอ เอฟ ซี มีโซมิลาบเด้น้องกัปตัน <laughs> วันนี้โซมิลาบที่ได้ ค่านมนะครับ ครับ อยู่อยู่บ้านไหนก่อนครับนี่
อะไรค่ะ
อยู่บ้านไหนก่อน
บ้านคำปะโอจ้า
คำโบโออ๋อน้องกัปตันคำโบครับ ครับครับ
ไปแกงค่ะ
ครับ ครับก็เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดนะครับที่คุณตาเพิ่นเคยฟังเคยเห็นที่น้องเพิ่นให้ แนวทางนะครับ เป็นใบให้นะครับ ยกนิ้วมือให้เห็นนะครับที่เป็นเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ ครับเป็นแนวทางซื้อกินแบ่งของรัฐบาลนะครับไปกับบนล่างนะครับ ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พวกนี้คลิปต่อๆไปก็จะมีโชคดีสวัสดีครับ ครับในท้ายคลิปนี้ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องกัปตันใบหวยคุณตาตีเป็นเลขสามตัวหางเดียวงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ น้องใบ ก็ตีเป็นเก้าศูนย์แปดนะครับ คุณตาตีเป็น เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อแต่กินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ก็ขออยู่ที่ร่องทำนี้พบนี้คลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ